ก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาส่งของอยู่ที่ SCG ส่งพัสดุด่วน นี่ครับ SCG SCG อันนี้จะอยู่ก่อนที่จะถึงเวนิสวานิสเวนิสนะครับ นี่ครับ เข้ามาด้านในก็พบน้องสวัสดีครับน้อง
สวัสดีครับ
นี่ครับ นี่เจ้าของสถานที่นะครับ
ครับผม
เจ้าของสถานที่ของเรามีแบรนด์เป็นของ SCG
ใช่ครับผม
ใช่ไหมฮะ ส่ง SCG ผมว่าราคาก็ถูกกว่าอื่นแล้วก็ safe นะฮะ
ใช่ครับแล้วก็
แต่ของเรานี่มีแบรนด์ตัวอื่นด้วยไหม
ใช่ใช่ก็มีอ่าของสาขาครับมีเปิดให้บริการอื่นๆด้วยครับ
มีอันอื่นด้วยนะครับเนี่ยเช่นแบบนี้นะครับ SCG ของเราอยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็มี Flash Kerry อย่างเงี้ยอ่าขอ Flash Kerry นะครับ Flash Kerry ใครจะส่งของก็เชิญนะครับ มาตรงนี้เลย บอกสถานที่ให้หน่อยครับ
ครับอยู่ถนนวัชรพลนะครับก็เป็นสาขาของวัชรพลเพิ่มสินนะครับลูกอ่าครับผมเส้นเดียวกับเวนิเซียริสนะครับ
วัชรพล ใช่ใกล้กับเวนิสเลยนะ
สามารถสอบถามได้ใช่ครับผม
ตรงนี้จะเป็นที่ขายของเยอะๆเลยนะก่อนที่จะถึงเวนิสวานิสนะ
ใช่ครับผม ครับเยื้องหมูทอดเจ๊จงนิดเดียวครับ
ครับ มันจะอยู่ฝั่งเดียวกันกับเวนิสเลยนะของเราอยู่ฝั่งฝั่งเดียวกับเวนิสและก่อนถึงเวนิส
ใช่ครับ ครับ
ที่จะถึงสะพานที่มีก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมฮะตรงนี้นะของเราก่อนนะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
สังเกตดูดีๆจะเห็นเลยนะครับ SCG SCG แล้วก็บอกเบอร์โทรไว้ด้วยนะครับ
ครับก็ศูนย์เก้าหนึ่งนะครับ
ครับ
หกห้าห้าศูนย์เก้าสี่หนึ่งครับ
เดี๋ยวก็จะลงเบอร์โทรไว้ให้อันนี้ก็ถ่ายตรงนี้ไปได้นะฮะนี่
ได้ครับ ได้ครับผม
นี่นี่มีเบอร์โทรใช่ไหมศูนย์เก้าหนึ่ง
ครับ
ศูนย์เก้าหนึ่งหกห้าห้า
หกห้าห้า
ศูนย์เก้าสี่หนึ่งนะครับผม อ่า ตรงนี้เลยนะครับ
ก็ที่สาขาเองจะเปิดให้บริการแบบ
ครับ
อ่าจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับลูกค้าก็สามารถมาส่งได้ครับ
จันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะ
ใช่ครับผม
แล้วมีวันหยุดไหมครับเนี่ย
ก็อ่าจริงๆก็จะมีวันหยุดในช่วงที่เป็นช่วงวันหยุดใหญ่ๆอะครับ
วันหยุดใหญ่ๆถึงจะหยุดนะ
นอกนั้นก็เราก็จะใช่ครับผมเราก็เปิดทุกวัน
คือนี่คนเดียวเลยใช่ไหมครับ
คนเดียวครับ
คนเดียวเลยนะ เพราะตอนนี้ผมพูดจริงๆว่าการแข่งขันกันมันสูงเนาะ
ใช่ครับ
แข่งขันกันสูงเราก็จะต้อง ใช้บุคลากรให้มีคุณภาพน้อยที่สุด
น้อย
อันนี้มาทำกันเองเลยนะครับ มาทำเองเลย ยังไงก็เข้ามาเลยนะครับ นี่มีเบอร์โทรให้ เดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ไว้ที่ลิงก์ด้านล่าง โอ้โห สุดยอดมากเลย น้องเขามีโปรโมชั่นส่ง อันนี้ของอะไรนะ อันนี้ SCG ใช่ไหม
SCG ครับหลักๆก็คือเราเป็น
อ่าเอส ซีจี
SCG อยู่แล้วครับ
อ่า จะได้ให้ดู อ่า เนี่ยการส่งแล้วก็จะของเราจะถูกพิเศษ
ครับ
มี Lazada ด้วยใช่ไหมครับนี่
ใช่ครับผมเป็นจุดรับส่ง Lazada ด้วย
อ่า Lazada ก็มาส่งตรงนี้ได้เลยเนาะ Lazada โอ้โห แล้วสถานที่จอดรถก็เยอะนะ ด้านนอกนะครับ จอดได้หมดเลยนะครับ จอดได้หมดเลยเนาะทั้งฝั่งโน้นฝั่งนี้นี่ดีดีตรงที่จอดรถเนี่ยนะครับ
ได้ครับผม
ดีมากเลย ก็ขอบคุณมากนะครับน้องขอบคุณมากครับผมยังไงแวะมากันนะครับ
ขอบคุณมากครับ ครับผม
แวะมากันส่งของครับ